คุณผู้ชมในช่วงของ Star on Stage วันนี้น้องหมีชมพูข้างๆ นี่คือกรีดกรายแล้วก็เสียงดังแบบกรีดกรายอ้าปากไม่หุบเลยคุณผู้ชมไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้เจอแบบสามเซียนคนคนนี้หรือเปล่านะ วันนี้เขารู้สึกว่ายิ้มล่างยิ้มบนเลยนะต้องขอต้อนรับเลยนะครับ คุณชัยสุภชัยจากบริษัท Artist Star Asia นะครับเป็นโปรดิวเซอร์นะครับ คุณบอยอัครชัยดวงดารา และคุณโจ้ธนากรเสียงเพลินดารานักแสดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
อ๋อ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดี
แม่
ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ถึงว่ายิ้มไม่หุบเลยเป็นอะไร
ก็วันนี้มากับพี่หมีเนยก็แบบเขาก็เขินๆนิดนึงเขาก็วันนี้เขาไม่ใช่คิโนคากิโนะนะเขาเป็นหมูชมพู
อ๋อเขิน
หมูชมพู
อุ้ย
นี่เลย
เอ้ยน่ารักแอลเอิงเออ
อ๋อ แอลแอล
ระวังนะ
ก็จะเป็นแม่ยก
ระวังนะแฟนคลับเขานะเธอไปแตะตัวเขานะ
อุ้ย
อุ้ยระวังนะเอออะ
ไม่ได้ผู้ชายหล่อแล้วขนลุก
เรามาให้น้องๆแนะนำก่อนดีกว่าอ่ะเริ่มที่คุณชัยก่อนเลยได้ข่าวว่าเป็นโปรดิวเซอร์เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ
ภาพยนตร์ลับแลคำชะโนดครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีภาพยนตร์บางบท
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ราชินีปลาร้า ช่วงนี้ก็จะเน้นเรื่องของภาพยนตร์
เออ
เป็นอยู่ในบริษัทของ
อ๋อ
Artist Star Asia นะครับแล้วก็เราก็มีทีมของเราเป็นทำงานกันอย่างแบบเข้มข้นเลยกับภาพยนตร์
อ่าฮะ อ่า
แต่ว่าที่เข้าฉายไปแล้วก็คือภาพยนตร์ลับแลคำชะโนดเมื่อพฤศจิกายนเมื่อปลายปีที่แล้ว ตอนนี้ก็เดินสายตลอด
ครับ อือหือ
และพร้อมกับพระเอกของเราก็คือที่เอาไปออกงานตลอดเหมือนกัน
อืม
อ่า
ตามอีเวนต์นะครับ
นี่เลยค่ะพระเอกของเราเออ
นะคุณโจ้ธนากรเสียงเพลินเนี่ยได้ข่าวว่าคุณโจ้เป็นดารานักแสดงแล้วเป็นศิลปินด้วย
ครับผมก็มีผลงานครับภาพยนตร์ลับแลคำชะโนดครับผมแล้วก็ศิลปินบทเพลงของตัวเองครับคือมีหล่อเลือกได้ครับคิดถึงเพลงของเธอครับ
เออแล้วก็
โอ้โห
ยังมีดีกรีเป็นพีดีค่
นี
เป็นพีดีด้ว่ย
ะ ค่ะแฟนพันธุ์แท้เอ
พีดี แฟนพันธุ์แท้
พีดีอะไรเอ่ย
อ
พีดีมิสแกรนด์สระแก้วปราจีนบุรีครับ
พีดี
โอ้โหคนสมัครเยอะไหมครับเนี่ย
เออ
ตอนนี้สิบสามคนครับผม
โอ้หล่อขนาดนี้สมัครสิบสามคน
เออ เดี๋ยวฉัน
ครับ
เดี๋ยวยังไงนะ
ไปเป็นหมายเลขสามสิบ
อุ้ย
คัดคัดเลือก
ได้
พอเถอะ
คัดเลือกมาเหลือสิบ
เพราะว่าตัว
อ่านอ่านสเก็ต
สามแล้ว
ตัวตัวฉันตัวฉันก็
เออเขาเรียก character เขาด้วย
เบอร์สิบสี่ถึงสิบเจ็ดไงฉันคนเดียว
คุณลักษณะ อุ้ย
อ๋อสิบสี่สิบเจ็ดอยู่ที่นี่
เหมาไม่เขาจะจ่ายเงินสปอนเซอร์เขาจะแบบซื้อของประกวดทีเดียว
สปอนเซอร์แน่น
ซื้อรางวัลได้ไหมเวทีนี้
ไม่ฮะไม่
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้อ้าวไม่ได้
ฮะไม่ฮะ
ผมไม่ได้
เขา
ไม่
แน่นอน
ชัดเจน
แน่นอน
ครับผม
นะ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ไม่
เขาชัดเจน
บอสด่านะ
เดี๋ยวโดนบอสด่าไม่ได้นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเวทีอะไรนะก่อน
ครับผม
มิส
มิสแกรนด์ครับผมครับผม
มิสแกน
สะแก้
อันนี้อันนี้อันประกวดจัด
สระแก้วปราจีนบุรี
ว
ประกวดหรือยังกำลังจะจัด
กำลังจะจัด final วันที่หนึ่งธันวาคมนี้ครับ
อ่าเรียกได้ว่าตัวเด่นน้องๆคนไหนสนใจนะพีดีหล่อขนาดนี้นะคะที่สำคัญนะอ่ะแล้วเป็นดาราแสดงด้วยผล
เออ
ครับผม
งานตอนนี้ก็คือมีมีหนังเรื่องต่อไปไหม
มีครับกำลังถ่ายทำครับผมราชินีปาลาครับแล้วก็บางบทครับผม
ใช
ก็เป็น่แนวอีสานน้องเขาถนัดแนวนี้เหรอครับหรือว่าค่ายเราเป็นแบบนี้หรือยังไง
ทั่วหมดเลยครับแต่ว่าแต่ว่าเรื่องอย่าง
อ๋อเราครอบคลุม ครอบคลุมทั้งประเทศอ่ะ
ใช่ใช่ฮะก็ก็ก็จะไปทุกภาคอะตอบโจทย์ทุกภาค
อ๋อ อ๋อเขาเรียกว่ากินระดับระดับเอ่อท้องตลาด
เธอ
ท้องตลาดรากหญ้าหมดงานแมสทั่ว
เป็นกลุ่มแมสอ่า
เธอ
อ่า
ประเทศ
ยังไง
กลิ่นกลิ่นความหอมหวานความรันจวนมันอยู่
เขาพูดถึงปลาร้าแล้วเมื่อกี้
ของอะไรของอะไร
เปล่าเปล่าเปล่า
รันจวน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยฉันอยู่ใกล้ๆกว่านี้
ของอะไรฮะ ของพระเอก อ๋อของอีกท่านหนึ่ง
อะไรดูดูเอาเอามือไปดมตีมือนะเอาคุณ
ไม่เธออันนี้น้องหน้าใหม่
คุณ เอาน้องหน้าใหม่อืมโอ้ยยังน้องหน้าใหม่ต้องเจอเด็กแบบนี้แหละค่ะเราจะได้รู้
อื ม เออ
อ่ะคุณบอยอัครชัยดวงดาราชื่อก็บอกแล้วเป็นดวงดาราดวงเป็นดาราจริงๆใช่ไหม
ดวง
อันนี้นามสกุลดีมากเลยอ่ะมีผลงานอะไรบ้างครับ
ใช่ ครับผมผมก็เป็นภาพยนตร์ลับแลคำชะโนดเหมือนกันครับแล้วก็ที่กำลังถ่ายทำก็มีราชินีปลาร้ากับ ภาพยนตร์บางบทครับ แล้วก็เป็นทีม พี ดี มิสแกรนด์สระแก้วปราจีนนะครับ
โอ้โหทีมนี้แข็งแกร่งจริงเขาคัดหน้าด้วยนะเออ
เออ
หล่อครับทีมนี้
จริงจริงจริงคัดหน้า
หน้าตาดี
ทีมนี้แค่
จริงอ่ะ
พี ดี กับทีมพี
โอ้ยอย่างนี้
ดี ก็นะหวานแล้วอ่ะ
โอ้ยอย่างนี้มิสแกรนไม่ไม่ไม่กลับมา L เอเหรอครับ L L L P D ได้ไหมครับมิสแกรน
ได้ครับยินดีครับผมยินดีครับ
เออ
รีบบอกเลย L ได้ด้วย
แอล พี ดี
อ่ะ
ครับ
อ่ะวันนี้เราจะมาถามเรื่องเรื่องอะไรต่อดีคุณกากิโนะ
อุ้ยใจสั่นไปหมดแล้วว่าตอนเนี้ย
ใจสั่นอุ้ยใจสั่นเหรอเป็นอะไรอ่ะใครเหยียบเท้าอ่ะ
โอ้ไม่รู้จะถามอะไรอ่ะ เปล่าหรอกแบบว่าเจอ
ใจสั่นไม่รู้จะมีคำถาม
อืม
ผู้ชายในดวงใจ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาไปดูใจในดวงใจ อ่ะเรามาพูดถึงค่ายนิดนึงดีกว่าพอค่ายเนี่ยผลิตหนังออกมาแล้วก็เพื่อจะตอบโจทย์อย่างที่บอกว่ากลุ่มแมสแล้วกลุ่มเอ่อที่เกี่ยวกับทางด้านภาคอีสานด้วยแล้วก็หนังเรื่องต่อไปที่จะผลิตเนี่ยมีเรื่องอะไรต่อฮะ
ก็ภาคบางบทเนี่ยฮะคือภาคบางบทนี้เป็นภาคต่อของลับแลคำชะ
อ่าฮะ อืม
อ๋อ
โนดฮะก็ก็จะเป็นเรื่องนี้จะเน้น
อืม
ซี จี
อ๋อ
ซี จี แล้วก็ก็พระเอกก็จะเป็นคุณโชตนากรเหมือนเดิม ก็จะเล่าเรื่องให้มันชัดแล้วก็ดูแล้วเข้าใจมากยิ่งขึ้นจากภาพยนตร์ลับแลคำชะโนด
ครับ อืม
ครับอันนี้เป็นภาคต่อที่ตอนนี้ถ่ายทำ
คือพล็อตเรื่องมันเป็นเกี่ยวกับอะไรคะที่
ถ่ายทำอยู่
พล็อตเรื่อง
อยากทราบพล็อตเรื่องอะค่ะ
ถ้าเท้าความไปก็คือจากลับแลคำชะโนดจะเป็นความรักระหว่างคนกับพญานาค
อ๋
ซึ่งจะเป็น
อ๋อ
อ
เรื่องความความเชื่อความศรัทธาของทางภาคอีสาน
อือหือ
เรื่องนี้กำกำเนิดมาจากคำชะโนดก็คือที่อุดรธานี
ที่เราทำนี้
ซึ่งบทประพันธ์จะมี นับเขียนบทนะฮะก็คือคุณคุณไก่ทรงกฎนี่เขียนบทแล้วก็ได้จากนิมิตบวกกับเรื่องที่เป็นเรื่องเขาคงเรื่อง
ค่ะ
อืม
จริงแล้วก็ใส่ให้มีเส้นเรื่องที่สนุกก็จะมาเป็นภาพยนตร์ลับแลคำชะโนดเป็นความรักระหว่างคนกับพญานาคแต่ว่าจะสมหวังหรือเปล่าก็ต้องฝากทุกท่านไปติดตาม
อ่าฮะ อ๋อ อ่าฝากติดตามด้วยนะครับแล้วน้องบอยล่ะฮะเอ่อ
ครับ
พี ดี ตอนนี้ไปถึงขั้นตอนไหนละ
ก็ วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า นี้ก็เก็บตัวนางงามนะครับก็ทำกิจกรรมที่จังหวัดสระแก้วแล้วก็ปราจีนครับ
เก็บตัวงานด้วย
final ก็วันที่หนึ่งนะครับ
วันที่หนึ่ง final แล้วโอ้โหเงินรางวัลจุกไหมครับเผื่อจะส่งน้องกาคิโร่เข้าประกวด
ใช่ครับ กี่บาทนะครับพี่ชัย
จุก
ห้าแสน
จุก
จุกจุกมูลค่าจุกอ่ะเขาก็หาสปอนเซอร์แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้บอลสปอนเซอร์ฝากคุณ
มูลค่ามูลค่ารวมขนาดนั้นนะจุกจุกแน่
ไม่เราว่า
คุณโจ้และคุณบอย
เราเดี๋ยวเราเตรียมตัวเชียร์ดีกว่า
ไหว้น้องคาคิโนะ เชียร์ดีกว่าอ่ะเราไม่สนับสนุนเขาหน่อยเหรอเขาเป็นพีดี
ไม่
เปิดรับ
หล่อนะ
เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ใกล้จะประกวด
สปอนเซอร์
มิสแกรนด์แล้วอ่ากับเวทีใหญ่กัน
อ่าเราต้องไปเชียร์อยู่แล้วแน่นอน อ่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วคุณโจ้ล่ะคะเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วในเรื่องของการที่รับมือกับเด็กมีวิธีการคัดเลือกคุณลักษณะไงที่จะเป็นตัวแทนของจังหวัดคุณอ่ะ
ก็ สี่ บี อย่างที่บอสนวัตบอกครับผมมี
อ่า brain
Brain Body Beauty และ Business ครับผมอ่า
เออแต่ตอนเนี้ยทุกจังหวัดอะ
ครับ
หมดเลยแต่ว่าของเราที่แบบอยากคัดจริงๆอะเขาอยากได้แบบไหนจริงๆเราตัวเราเองอยากได้แบบไหน
อยากได้แบบใจใจเลยครับแบบ
ใจใจอ่ะ
คือพูดกันตรงๆแบบ ให้เปิดใจรับเราแล้วก็จะเปิดใจรับคุณประมาณนี้ครับผมใช่ครับ
อุ้ย พูดนี้แล้วเอียงหน้าไปทางกากิโนะด้วย จะรับ
เปิดใจรับด้านนู้น
จะรับคุณ
ไม่วันเนี้ย
กากิโนะเต็มเต็ม
ไหนๆก็ไม่ใช่วันเนี้ยมาช่วง Star on Stage ใช่ไหมคะ
อ่า
อ่า
ฉันก็อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับผลงานของคุณโจ้กับของน้องบอย
อ่า อ่า
เรามาพูดเรื่องของเขาดีกว่าเรื่องผู้หญิงฉันไม่สนใจ
อ๋อ
อุ้ยเอออ่ะผลงานก็เขาบอกแล้วไงเขามีเขามีหนังอ่ะแล้วก็มี
ใช่ไหม
ครับผม
พีดีก็ฝากติดตามผลงานของเขาด้วยนะครับ
อ่า เออ
ก็ครับ
แล้วก็ของคุณของคุณบอยมีอะไรจะฝากอีกไหมคะ
อ่ะ
ก็มีแค่
ติดตามไอ จี ไหม
ใช่ ไอ จี ก็ได้ครับ ไอ จี ของผมก็จะเป็น B O Y underscore A K K A R A C H A I ครับ
อ่าอยากอยากถามคุณโจนิดนึงตอนนี้มีการอ่าก่อนที่จะประชาสัมพันธ์เดินสายในเรื่องของหนังเรื่องต่อไป
ครับผม
มีอะไรอยากจะให้คนติดตามช่องทาง TikTok เป็นไวรัลไหมขายสินค้าอะไรไหมหรือว่าพี
เออเป็นเพจ
ดี หรืออะไรมียังไงบ้างครับช่องทางที่ติดตาม
เป็นอะไรที่เกี่ยวกับหนังเราให้เราตามอะค่ะ
อ่า
ก็
แบบเราอยากเป็นแฟนคลับ
เพจเลยครับเพจ Facebook ครับผมลับแลคำชะโนดครับแล้วก็ส่วนตัว TikTok ก็โจ้ underscore ธนากรครับผมใช่ครับแล้วก็
อ่าใน ไอจี ใช่ไหม
ใช่ครับผมใน
อ๋อ
TikTok ไอจี
อ๋อใน TikTok
ก็เป็นโจ้ underscore ธนาครับผม
โอเคเอาฝากไว้ด้วยนะครับน้องอันนี้กดติดตามหรือยังเอ่ย
ครับ ครับผม
อุ้ยไม่ต้องตามหรอกค่ะฉันตามถึงบ้าน
อ่าตามถึงบ้านตามถึงบ้านเลย
<laughs> ครับขอบคุณมากนะครับ
ตามถึงบ้าน
อุ้ยเธอมี เอส เอ็ม เอส เข้ามาส่วนตัว
<laughs> ยังไงยังไง
<laughs>
พี เอส เอฟ เข้า
คุณโจ้ค่ะมีแฟนหรือยังคะสาวๆเขาฝากมาถาม
ครับ
อ่
ค่ะ
อ๋อ
า
ซูมหน่อยครับซูมกล้องซูมหน้าครับผม
กล้องซูมอ่า
เอ
ไม่มีครับผม
อ
อ่ายังรออยู่นะเปิด
อ่า อุ้ย
ครับ
ใจ
เปิดเลยค่ะแล้วก็คุณบอยล่ะ
ครับผม
คุณบอย
คะมีคนถามเช่นกัน
โสดสนิทเลยครับไม่มีเลยครับ
โสดสนิทแล้ว
โอ้
อ่ะใครสนใจ
ย
direct ได้เลยนะเขาบอกไม่ต้องผ่าน
ครับผม
direct เดี๋ยวผมคุยเองถ้าเกิดใครใคร direct เข้ามาเนี่ยถ้าบอกว่าหน้าผ่านเดี๋ยวผมคุยด้วยแต่เปิดหน้าด้วยแต่อวตารไม่เอานะครับห้ามเข้ามาด่าให้เข้ามาทักได้แล้วบอกทัก
ใช่ไหม เออ
ครับผม
คลัชแล้วตอบว่าถ้าเขาบอกทักทักคลัชแล้วบอกตอบว่า
เออ
อ่า
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ใช่ไหมครับผมไม่ทันใช่ไหมครับ
ทักคัดมีอะไรหรือเปล่า
สั่งไม่มีเลยเปล่าด้วยนะเออ
แสดงว่าไม่ชำนาญเรื่องสาวๆจริงเอออันนี้ได้เลย
เออท่านอ่า อ่าด้วย อ่ะก็ฝากไว้ด้วยวันนี้สนุกสนานมากเลยนะก็ฝากเดี๋ยวถ้าบอกว่ามีผลงานต่อไปอาจจะเชิญมาในรายการอีกรอบหนึ่งนะครับ
ต้องเชิญฮะไม่
ใช่
ต้องเชิญต้องมา
ต้องอ่านต้องเชิญ
ต้องเชิญ
ต้องมา
ต้องมาต้องมา
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเรื่องล่าสุดที่จะเป็นเรื่องภาคต่อของลับแลคำชะโนด
มากัดกันอีกรอบ
อืม
ออกนะอ่าอันนั้นต้อง
ใช่ภาพยนตร์
อ่า
เชิญมา
บางบท
โอเควันนี้
ครับ
บางบทบางบท
ต้องขอบคุณทั้งสามท่านมากนะครับคุณชัยสุประชัย artist สตาร์เอเชียนะโปรดิวเซอร์และคุณบอยอัครชัยดวงดาราและคุณโจธนากรเสียงเพลินนะครับแต่วันนี้เราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ดังต่อไปนี้ครับ
ที่รักสตูดิโอเวดดิ้งแพนเนอร์ที่รักออแกไนเซอร์บริษัทมหามงคลฟิล์มสตูดิโอโปรดักชั่นจำกัดชมรมผู้สื่อข่าวออนไลน์ เอ เอช ซี Makeup School
สถาบันสอนการแสดงครบวงจร Power Ranger Star Academy ครับ The Survival Production ครับและสุดท้ายนะครับใครอยากสวยนะครับไปที่ The Zip Clinic นะครับฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณสามท่านมากๆเลยนะครับขอบคุณมาก
คร
ขอบคุณ
ครับ
ับขอบคุณ
ครับ
อ่าฝากไว้
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ด้วยนะแล้วไปพบผลังานของเขานะครับแล้วกลับไปพบกับช่วง
บ
อี พี ต่อไปว่าจะมีอะไรเนาะฝากไว้ด้วยวันนี้สุดหล่อทำให้แขกยูโน่ของเราใจชื่นมากๆเลยปรบมือ
ใช่
<laughs>
อ่ะ
อ้าว
แม่เขามา
อันนี้
พอแล้ว
เอา
ค่ะใครก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
คร
ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ